สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า วันนี้เราจะสามทำสามหน้านะคะ อ่านักเรียนมาดูนะคะ ข้อ A เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ รูปภาพนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง ถ้ามันใช่ก็เขียนเครื่องหมายถูก ถ้ามันไม่ใช่นักเรียนก็กากบาทอ่านะคะ อย่างข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะคะ hall hall ข้อสอง bedroom bedroom ข้อสาม living room living room ข้อสี่ bedroom bedroom ข้อห้า yard yard ข้อหก living room living room ข้อเจ็ด kitchen room kitchen room ข้อแปด bedroom bedroom นะคะ ต่อไปข้อ B ข้อ B เขาบอกว่าให้นักเรียนดูคำศัพท์เขียนตามรอย เขียนตามรอยคำศัพท์เสร็จแล้วหนูก็มาดูรูปภาพนะคะ ดูรูปภาพข้อ A กับข้อ B นะคะ เขาบอกว่า bathroom bathroom แปลว่าอะไรคะ bathroom แปลว่าห้องน้ำเราก็เขียนวงกลมรูปภาพห้องน้ำนะคะ A นะคะ ข้อสองนะคะ yard ข้อสาม hall ข้อสี่ bedroom นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะ แล้วอันไหนใช่ดูก็วงกลมรูปภาพไปนะคะอ่าต่อไป หน้า สิบสี่ นะคะ หน้า สิบสี่ ข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ ตัวอักษรตัวแรกของคำศัพท์คุณครูจะเขียนไว้ให้นะคะคำแรก zero zero หนูก็อ่าวงกลมตัว Z นะคะ ต่อไปข้อสอง yard yard ข้อสาม parrot parrot ข้อสี่ U turn U turn ข้อห้า teacher teacher ข้อหกข้อหกอ่าข้อหก office office ข้อเจ็ดข้อเจ็ด queen queen ข้อแปด water water นะคะ ส่วนข้อ B หน้า สิบสี่ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ตัวอักษรจากตัวพิมพ์ใหญ่ไปหาตัวพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไป ข้อ C ข้อ C ให้หนูเขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ คุณครูเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ไว้ให้ละ หนูก็เขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ เขียนตัวพิมพ์เล็กใส่เข้าไปนะคะ อ่า song snake ruler rabbit note book อ่า ต่อไป mom mom monkey T นะคะ แล้วก็เต่านะคะแล้วก็ vase ไวโอลินนะคะ ให้เขียนคำศัพท์ตัวพิมพ์เล็กนะคะอ่าส่วนหน้านี้นะคะ หน้านี้ให้นักเรียนดูข้อ A B C D นะคะ ดูรูปภาพ เสร็จแล้วเขาก็จะมีคำถามด้านล่างนะคะ เอาอ่าอย่างเช่นเขาถามว่าข้อหนึ่ง where where Ben นะคะ where Ben เบนอยู่ไหน เบนมัดผมแกะคนไหนคะ คนไหน อ๋อ คนนี้เขาอยู่ไหนคะ อยู่ห้องนอน เราก็บอกว่า she in the bedroom เขียนคำศัพท์เข้าไปแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพคนนะคะ ว่าเขาอยู่ตรงห้องไหน เสร็จแล้วหนูก็มาเขียนคำศัพท์ใส่เข้าไปนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะลูก สวัสดีค่ะ